ไปเว้ยมือเดียว ไปละ อันนี้ร้อยสี่สิบเมื่อกี้ แต่อันนี้มันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับผมเพราะว่าน้องอั๋นไม่มีคู่ขี่นะฮะ ผมก็จะขับเจ้า เอ่อ แอล อี ดี ของอั๋นไปนะฮะเพราะว่าผมขับสนิมไม่ได้นะฮะมันมีคลัตช์นะครับผม <laughs> มันจับไม่ได้อันนี้ยังมือต้องขับข้างเดียวก่อนนะฮะ ไปครับผม เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะ โอเคก็โอ้ย feel feel แม่งรถใหม่ๆอย่างงี้แม่ง feel ขับสนุกดีว่ะทุกคน รถใหม่ๆผมยังไม่เคยขับรถใหม่ๆแบบแต่งเลยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นคันแรกเลยนะครับผมที่แบบรถออกศูนย์มาแล้วก็เอาไปแต่งนะครับผม feel มันมันโอเคอ่ะคือศูนย์ทุกอย่างมันตรงอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม ถึงมันจะตรงน้อยกว่ารถศูนย์มันก็ตรงตรงกว่ารถที่แบบว่าโดนยำมาเละแน่นอนนะฮะทุกคนนี่ขับก็โอเคนะฮะก็ขับได้มือเดียว <laughs> ชิวๆไปครับผมไม่เน้นขับเร็วนะก็โอเคสำหรับสมรรถนะรถก็ โอเคนะครับผมใช้ได้เลยนะฮะ นี่ เบลเกิดก็จะเอาเวฟร้อยสิบไปนะครับผมแล้วก็อันก็เอาบังลมไปนะฮะ แล้วผมเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะทุกคนโอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงทางที่เส้นคูนาแล้วนะครับผมนี่อันนี้เป็น ซุปเปอร์อันของเราเนี่ย <laughs> เอาไว้บอกด้วย <laughs> เวลาลมมันโดนมือนะทุกคนมันก็จะเบี่ยงไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เหล็กไอเนี่ยเหล็กดามเนี่ยเหล็กดามข้างนอกเนี่ยคือมันเบี่ยงนะครับผม เอ้ยจะดีเหรอ ขับมือเดียวไม่ได้ <laughs> มันเอากันเว้ย เออ โอ้ยมองมาแล้ว เอ้าไอ้อันผ่อนทำไมอ่ะ ไอ้อันผ่อนทำไมอ่ะ ไป ไปครับผม สองแล้ว จมแล้ว ร้อยสี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้อันแม่งห่างไปเรื่อยๆเลยยันแค่ โอ้ย เย็ดลูกเฮ้ย เฮ้ยบังลมแม่งเอาเรื่องว่ะ ผมอาจจะหมอบไม่สนิทด้วยแหละทุกคน โอ้ย ห่างเลยยังเท่ อันนี้รถกำลังรันอินอยู่นะ รถกำลังรันอินอยู่นะครับผมตั้งตัวยังเผื่อๆให้อยู่นะ รันอินน่าจะครั้งแรกเลยแหละ ไปเว้ยมือเดียว ผมลากไม่ถึงรอบเลยเพราะว่าผมขับไม่ถนัดนะ ถ้าผมขับขับสองมือได้ก็อันนี้แหละ อันนั้นร้อยสามสิบหรอ อันนี้ร้อยสี่สิบใช่เหรอวะ มันคุยอะไรกันวะ เมื่อกี้หน้าไม่เท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ เอ่อ เมื่อกี้ อันนี้ร้อยสี่สิบเมื่อกี้ แต่อันนี้มันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมน่าจะขับได้แค่ร้อยสี่สิบแหละ เพราะว่าถ้าเกินนั้นอาจจะมือจะคุมไม่อยู่นะฮะ ว่ามันไม่ มันไม่ไม่ถนัดอะถ้ามันแบบมีอะไรอะไร ถ้ามันมี นิดนิดหน่อยหน่อยๆนี่มันแบบมันกำไม่ได้นะทุกคน อยากให้มันหายเร็วๆนะ บางคนบอกว่าถ้าจับสอง มือเดียวก็ได้พี่ แต่คือมือเดียวได้ แต่เวลามันเจออะไรแบบนี้มันต้องกำสองมือนะ นะครับ มันต้องกำสองมือนะ ถ้าไม่ถ้ากำมือเดียวยังไงก็เอาไม่ค่อยจะอยู่นะครับผม มันประมาทด้วย เหมือนกับเราประมาทไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทดีกว่านะฮะ และอีกอย่างน้ำหนักตัวผมก็เยอะด้วยนะครับผม ตอนนี้เก้าสิบเก้าสิบกว่านิดๆนะฮะ อันนั้นมันน้ำหนักเบานะฮะ รถนี้อาจจะไล่มาเฉพาะอันก็ได้นะครับผม อันน้ำหนักเจ็ดสิบนะฮะ ห่างกันห่างกับผมยี่สิบกิโลนะโถทุกคน ไปเลย ไปแล้ว เฮ้ย เกียร์สามร้อยเย่ ไปแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยขึ้นเนินด้วย ลงเกียร์เกียร์ โอ้ยเหี้ย อ่านไม่ทันหรอ ไม่ทันหรอ เฮ้ยบังลมแม่งเอาเรื่องว่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำหนักอันอาจจะขึ้นเร็วกว่านี้นะทุกคน เมื่อกี้เราสับช้าไปเหรอวะ ไหนลองออกหน้าก่อนเขาดิ เฮ้ยมึงรันอินนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยระวัง เฮ้ยระวังเงียบนะ มึงอ่าน นี่แม่ โอ้ยรันอินตอนแรกก็ซัดกันเลยยันแค่ โคตรว่ะ ถนนไอ้หลุมบ่อเยอะมาก เฮ้ยมีเจ้าถิ่นมาด้วย เฮ้ยเจ้าถิ่นมาด้วย <laughs> ไอเบียวยิ้มไอเบียวยิ้ม อ๋อเป็นน้องเขานะทุกคน แถวนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นเนินเป็นขึ้นบ้างลงบ้างนะฮะอันนี้คือแบบเนินก็คือเนินก็ขึ้น โอ้โห หมอบโคตร <laughs> หมอบโคตรว่ะ <laughs> หมอบแทบไม่เห็นอะไรเลยยัดเข้ <laughs> ไปครับผมขับเรื่อยๆนะ โอ้ยควันดำเกินวะ <laughs> โอ้แม่แก้วกันนะ